ลงมากลางทุ่งนาเลย โอ้ยบรรยากาศ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ถ่ายกันว่า Google จะลงมาไหม Google จะลงในนาไหม เกิล เกิล น้องกลับบ้านแล้วน้องกลับแล้ว กูเกิล เร็ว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  ไม่มานั่งมอง ไปเร็วลูกเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  กูเกิลเร็วเร็วเร็ว มาครับมาครับ มาครับมาครับเร็วไล่กวดนกเร็ว ไล่กวดนกเร็ว เร็ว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  หนู มา นกมาแล้วนกมาแล้วไป เร็วเร็ว อันนี้จะเสร็จแล้วนะคาดนานี้จะเสร็จแล้วคาดเสร็จแล้วไปสองนานะคะ ไปดู Google ก่อน ไปลูกไป นู่น เดินไปนู่นเลย ลงนาเลยลูกลงนา เร็ว ไม่ลงอ่ะ ไม่ลงล่ะ <laughs> ไม่ลงล่ะ กูเกิล ไป ไม่ลงนาเหรอ แม่ลงนาเล่นนะ เกิล เอารองเท้าไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาเอา ปุ๊กจะเดินลุยไปในนาเลย รู้สึกว่า หอยจะตำแล้ว หอยจะตำเท้าบุกเข้าแล้วนะคะ นี่ แสงแดดไม่มีเลยนะคะ ภาพก็เลยไม่ค่อยสวยนะคะ แสงแดดไม่มี ภาพก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มืด มืดตื้อมืดตื้อ เกิน Google ไม่ลง เดินในทุ่งนานะคะ อุ้ย อุ้ย สวยงาม แสงแดดบ่มี หอยตำเท้าแล้วอ่ะ รู้สึกว่าจะลึกด้วย Google ไปไหนแล้วนะ โหนกเยอะมาก เดี๋ยวไปเอา รถกัน ปุ๊กไปเอารถก่อนนะคะ รถจอดอยู่ตรงนู้น ชิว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  ชิวชิวชิว อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปล่อยปล่อย กบมันก็ร้อง อ้อยอ้อย ระงมไปทั่ว ห้องนา ฝนตกที่ไร คิดถึงฝันใจ ของข้า แม่ดอกสโน บ้านนา โอ้โห ตรงนี้ดินมันจะสูงนะคะเนี่ย ตี น้ำไม่ถึงนะคะ อบ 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 ย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปอยปอย กบมันก็ร้องอ้อยอ้อย ระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกทีไร คิดถึงขวัญใจของข้า ครูเกิลทำอะไรอ่ะ แม่ดอกสโหนบ้านนา พี่มาอะไรเมื่อดอกสะเดา อบ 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 <laughs> กบร้อง เดินในนานี่ก็เหนื่อยนะเนี่ย ปุ๊กหอบเลย ย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพำ พี่ยังมารงยืนงำ ระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกทีไรคิดถึงขวัญใจของข้า แม่ดอกสโหนบ้านนา น้องควรคู่แม่ดอกสะเดา <laughs> ผิดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดินในนารู้สึกเหนื่อย ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามชมและให้กำลังใจนะคะ ค่ะ ขอฝากดวงใจน้อยๆ ของน้องปุ๊ก ไว้กับท่านผู้ชมที่เมตตานะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากจ้า มอบบรรยากาศท้องทุ่งนาให้นะคะ วันนี้คาดนานะคะ ปุ๊กก็ลงมาเดินในนานะคะ พาครูเกิลมาเที่ยวด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า